ฉันรู้ว่าคุณไม่หิว แต่ไม่ว่ายังไงก็ต้องกินอะไรหน่อยนะ อะ
ตอนผมไปถึงหมอบอกว่า พ่อผมเสียไปเมื่อสองชั่วโมงก่อนแล้ว ผมไม่ได้เจอท่านเป็นครั้งสุดท้ายด้วยซ้ำ
ฉันจัดการ เรื่องที่โรงพยาบาลแล้ว ติดต่อสถานที่จัดงานศพแล้วด้วย ส่วนเวลาเผาศพ คุณคุยกับคนในบ้านแล้ว ก็บอกฉันได้เลยนะ
ลุงรองโทรหาผมบอกว่าวันมะรืนจะมาพูดตามตรงนะครับ ช่วงนี้ผมก็คิดเรื่องนี้ พ่อผมไม่ต้องทนทุกข์ทรมานเพราะท่ออีกต่อไปแล้ว ถ้าพ่อรู้ว่าผมคิดอะไรอยู่ เขาจะว่าผมไหมครับ
ไม่มีทางอยู่แล้ว ฉันจำสีหน้าคุณตอนคุณทวงความยุติธรรมให้กับพ่อได้ คุณเป็นลูกชายที่ดีจริงๆ คุณคิดแบบนั้นก็เพราะว่าคุณรักพ่อ ถ้าหากว่าเขารู้แล้วก็ เขาต้องภูมิใจในตัวคุณ
งานครั้งนี้คุณทำได้ดีมากครับ ในเวลาแค่สามวันรายการถ่ายทำเสร็จแล้วก็ออกอากาศผมว่ามัน น่าประทับใจมาก
อย่างที่บอกเราทำสุดความสามารถค่ะ แต่คุณเสวียคะ จากการวิเคราะห์ของเราการโจมตีนมผงจอมพลังน้อยนับครั้งไม่ถ้วนนี้ ต้องมีการไตร่ตรองไว้ก่อนแน่ เพราะงั้นในตอนนี้เราจึงยังประมาทไม่ได้ เราหวังว่าทะยานฟ้ากรุ๊ปจะตามหาว่าเอกสารเหล่านั้นหลุดออกไปได้ยังไงโดยเร็วที่สุดค่ะ
เอกสารทั้งสองชิ้นที่หลุดออกไป ส่วนหนึ่งมาจากฝ่ายการตลาดกับฝ่ายบริการลูกค้าค่ะ เอกสารส่วนที่มาจากฝ่ายการตลาด พูดตามตรงว่าตามรอยยาก เพราะว่าสัญญานั่นถูกส่งจากฝ่ายกฎหมายไปยังฝ่ายการเงินก่อนจะไปถึงฝ่ายการตลาด ผู้เกี่ยวข้องอย่างน้อยก็คงมากถึง ยี่สิบ คน เพราะงั้นคงยากที่จะเจอเบาะแส แต่ว่าบันทึกการร้องเรียนจากฝ่ายบริการลูกค้าสามารถตามรอยได้
ขอบคุณครับพี่คาย
ขอบคุณครับพี่คาย
ถือซะว่าเป็นโบนัสนะ เอาไปใช้ได้เลย ไม่ต้องกังวล ตราบใดที่ร่วมงานกับฉัน ได้ส่วนแบ่งยุติธรรม
ฝ่ายบริการลูกค้าของบริษัทมีพนักงาน แปดสิบห้า คน แบ่งออกเป็น สาม ทีมทำงาน ยี่สิบสี่ ชั่วโมง ผลัดกันตอบคำถามของลูกค้าและรับมือกับการร้องเรียน บันทึกการร้องเรียนแต่ละครั้งมีการบันทึกเสียงและจดไว้จากตรงนั้น จากนั้นหัวหน้าของแต่ละทีมจะจำแนกประเภทข้อร้องเรียน ข้อร้องเรียนทั่วไปจะถูกนำออกโดยอัตโนมัติหลังจากที่ผ่านไป สาม เดือน การร้องเรียนที่เกี่ยวข้องกับปัญหาใหญ่ๆรวมถึงภาวะหนุ่มสาวก่อนวัย จะถูกบันทึกไว้ในฐานข้อมูลอยู่แล้วจะได้ติดตามข้อร้องเรียนได้ทุกเมื่อ เพราะงั้นหัวหน้าของแต่ละทีมก็มีสิทธิ์เรียกบันทึกเหล่านั้นกลับคืนมาตรวจสอบได้
พอเอาทีมดูแลลูกค้าก็มีสิทธิ์ทำแบบนั้นได้เหมือนกัน
เขาลาออกไปเมื่อสามเดือนก่อน ตอนนี้ตำแหน่งว่างอยู่ค่ะ
พูดอีกอย่างก็คือ คนที่ปล่อยข้อมูล อาจจะเป็นหนึ่งในหัวหน้าของทั้งสามฝ่ายก็ได้
จะพูดแบบนั้นอีกก็ได้ คุณอยากให้ทะยานฟ้ากรุ๊ปทำการสืบสวนหรือเปล่าคะ
อย่าแหวกหญ้าให้งูตื่น มาหาคำตอบกันเอง
ยามที่เห็นก่อน